สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ในเกม Something in the Well นั่นเอง เกมนี้เป็นเกมอีกหนึ่ง horror เกมที่ผมไปเจอมานะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้อ่าน description อะไรมาเลย แต่ถ้าเกิดสนใจจะเล่นอยู่ description นะ ลองโหลดมาเล่นดูสนุก ไปเล่นกันเลยดีกว่า
อ้าว
อุ้ย
โอ้ไอ เกมมันเกมยังไงอะ
โอ้ พากย์เกมแบบนี้
โอ้โคตรไวเลย
ไม่รู้ ไม่เคยดูเลย ปรับเมาส์ก่อน
ผมรู้สึกผมต้องมีเพื่อนร่วมทีมเอ้ยเพื่อนมานั่งเป็นเพื่อนเออ
อุ้ย
โอ้ Night Vision
ไม่มี night vision ด้วย
มันเมาส์มันแรงยังอะ
อาจจะแย่นะ
โอ้เฮ้ยใครอะไรอะ
ใครทำอะไรร่วงหรือเปล่าดูดีๆเด้อ
เฮ้ย พี่บูมอันตรายแล้ว พี่บูม
อืม อืม
พี่บูม คอกกกกกกเลย
ก๊ก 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 ก๊ก
เออ อุ๊ย
อะไรอยู่บนหัววะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
เอ้ย
เออ เตียง Minecraft นี่หว่า
ใครทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
เออเราอยู่ในเกมอะ อ๋อทีวีเปิด
Minecraft สมจริง
นอนไหมอะ
นอนดีกว่า เฮ้ย
อุ้ย อาจจะมีอะไรอยู่ในตรงอาบน้ำก็ได้นะ
นั่นน่ะสิ สวัสดีจ้า
เฮ้ยหมาใครเห่า
คือเกมยังไงอะ
หมาเห่าด้วย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่ได้อ่านอะไรมันมาเลยเว้ย
หมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
เรามีทีวีครับ
นี่พี่มาแบบโล่งๆเลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทีวีทำไงอ๋อมืด
ปิดไง
ปิดแล้วน่ะ
เออก็กูเห็นแล้ว
เออออกมา
เฮ้ย เฮ้ยโบ
เจ้าหมา มาเกาะอะไรที่ประตู
พี่บุ๋ม
เฮ้ย
พี่บุ๋ม
เฮ้ยเฮ้ย
แขนคน
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
อะไรอะ
Who is that Pokemon
ไอ้อ้วน
บางอย่าง ต้องปลุกเธอขึ้นมา
เอ้ย
เออ
แน่ๆอุ๊
อ่า
ไอ้เหี้ย กลับไป
ไฟดับ
เราก็
จุดเดิม
เฉย
ตื่นมาอีกรอบอะนะ
เอ้า
เออ
อ้าว
อ้าว
หมากูออกไปไหน
ชิบหายมันเข้ามาในบ้านแล้ว
อะไรก็ได้แต่หมาอย่าตายได้โปรด
หมาออกไปแล้วอ่ะ อุ๊ย
พี่ไปตามหมา
โอ้ยหมาหาย
เปิดไฟหน้าบ้านได้ไหมพี่
อุ๊ย ทำไมเรามาอยู่บ้านกลางป่าแบบนี้อะ
เจ้าบิกกี้บิกกี้ไปไหนแล้วลูก
อาชีพ
คลาสสิกหนังสยองขวัญ
บิกกี้หายไป
หมาวิ่งหายไป
โอ้
โอ้
ฉีกรั้วขาด บิกกี้
โอ้โหบอย
กูเกลียดบ่อน้ำ
พี่ลองชะโงกหน้าไปดูสิ
อะไรอะ
ปลอกคอ นี่คือปลอกคอของมอลลี่เอามันมีชื่อหมาด้วย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
อย่า อย่าไปลง
ชึบ
โอ้ย
โอ้ย
คุณกลับอ้าวเหี้ย
ฮะเราลงมาเหรอ
ชิบหายละ สวัสดีครับ
แล้วเข้ามาในบ่อน้ำเหรอ
ตอนนี้ 5:49 นะเวลาในนี้
เวลาไม่เดินด้วย
ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้ายแล้วกัน วิ่ง
กำลังเดินอยู่หรือเปล่าแต่เดินช้า
วันที่ 7 เดือน
น้ำ
9 ปี 1983ว่ะ
1983
เนี่ยนานนะ
โคตรมืดอะ
ปิดคือมืด
ปวดตาจังวะ ทางมันเชื่อมกันหรือเปล่า
เฮ้ย
อ่ะ
เออ
มันกลัวเราหลงอะดิ เอ้า โบสถ์เหรอ
น่าจะโบนว่ะ
โบสถ์โบสถ์
ไม่เพิ่มทัน โอ้ย
อ๋อ ไม่ค่อยจะน่ากลัวเท่าไหร่เลย
แบตในวิชั่นจะหมดแล้ว หรือเปล่าจนครึ่งหลอดแล้ว
สวัสดี
เสียงล้มเล่
อืม
โบสถ์จริงเหรอ
เฮ้ยโอ้โหโยกเหมือนรู้ทุกอย่างเลย <chuckles>
เหมือนแท่นทำพิธีเลยอ่ะ
โอ้ ทำไมกูทำทุกอย่างเหมือนกูเคยเล่นมาแล้ว
เกมมัน
แล้วหมาเราไปไหนอ่ะ
โอ้
เราอาจจะแค่คิดไปเองก็ได้นะ
โอ้มีสวิตช์ไฟด้วย
โอ้
เหี้ยเดินเข้าไป
อืม
หมากูหรือเปล่า
เอ้ยเอ้า เอ๊ะ ไอ้เหี้ยสาวเหี้ยมาก
เหี้ยชิบหาย
หมาฉันหาย
หมาเราจริงเหรอ
ปิดไฟไหม
อุ๊ย
มีสิ่งมีชีวิตที่นี่หลุดไป
Oh no
ที่กูกลัวไอ้สาว
เกลียดสาวอ่ะ ไอ้เหี้ยขอร้อง
สาวก็บิว
เนี่ยเราจะคิดไหม
ไม่มีไม่
เงาตรงประตู
อะไรอ่ะ
มึงเห็นไหม
เห็นไหม
เออ
เทียนดับด้วยใช่ไหม
ตาขาวๆอะนะ
ใช่ใช่
พี่บูพี่บู
โอ้ย
พี่บูพี่บูพี่บูพี่
โอ้
มาก
เฮ้ย
พุ่งใส่กู
Damn, he's big.
เลนเดอร์แมนหรือเปล่าไม่น่าใช่ อะไรกูอยู่ไหนเนี่ย
พี่ ไอหลอดแบตมันคือหลอดเลือดเราหรือเปล่าวะ
ไม่น่าใช่นะ
เนี่ย
เราต้องไปทางไหนไว้
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย ตายยังไอ้เหี้ยกูตายยัง
โอ้
จะตายคากล้องในวิชั่นเลย
ไม่มีศพถูกเจอตำรวจ
เออ
ได้เจอ footage นี้ในปีวันที่ 21 ปี 1983 แต่ว่ามันเสียหายมากมันใช้งานไม่ได้ footage นี้ไม่เคยถูกปล่อยในสาธารณะ อ้าว Inspire โดย
จบแล้ว
Infamous Hack Now Tape Product อะไรไม่รู้ อ้าว
อ่ะ
จบแล้ว
เอาแค่นี้เองเหรอ โอเคไม่เป็นไรกูมีเกมหนึ่ง มา เกมนี้ชื่อ TEKE TEKE นะครับ ก็คือเป็นผีญี่ปุ่นตัวหนึ่งนั่นเองในตำนานญี่ปุ่นนะครับ ดูจากตรงนั้นนะเห็นไหมมันอยู่ตรงนั้นนะมันยืนมองอยู่ ไป ไปกันเลย
ไม่อยากดูตัวนี้เลยเอาจริงเปล่า
ไม่ชอบอ่ะ
อืม
รู้ตำนานอ่ะ
อุ้ย เสร็จแล้ว
เฮ้ย
แล้ว
อุ้ย
แล้วคนแล้วอยู่หอ
เอ้ยเขียนโปรแกรมด้วย
อะไรกันเนี่ย
<chuckles> ไม่อยากเลยอะ
อ่าน มีอุบัติเหตุแสนโหดร้ายคนถูกตัดผู้ชายเจอถูก
ฮะ
หั่นครึ่งโดยไม่ทราบสาเหตุอะไรวะอาซาฮิกาวะญี่ปุ่น อ๋อเป็นผู้ชายชาวญี่ปุ่นได้เจอศพถูกตัดครึ่งใกล้ๆกับสถานีของเมืองอาซาฮิกาวะซิตี้เป็นเหตุการณ์ที่ช็อกเป็นอย่างมากนี่คืองานนี่คือคำพูดจากตำรวจไอสถานที่เกิดเหตุถูกเจอโดยคนที่ผ่านมานะครับที่ได้ยินเสียงแปลกๆในคืนวันศุกร์ที่แล้วเหยื่อเนี่ยดูเหมือนว่าเขากำลังว่าช้อปปิ้งโดนหั่นโดยขวานและเลือดก็อยู่ที่เลย ตำรวจได้ เข้ามาจัดการแล้วก็สำรวจพื้นที่นะครับยังไม่เจอหลักฐานอะไรที่
อืม
รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนได้คิดว่ามันเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยตำนานที่ชื่อเตเกะเตเกะเป็นผีที่เป็นผู้หญิงที่ถูกตัดครึ่งโดยรถ ตัวขาดครึ่งโดยรถไฟตอนนี้ก็กำลังหลอกหลอนทางนี้อยู่หลอกหลอนเหมือนกับสถานีนี้อยู่นะครับ เธอจะเดินไปเรื่อยๆด้วยตัวขาดครึ่งของเธอด้วยมือ ทำเสียงเทเกะเตเกะ อ๋อเตเกะเตเกะเงี้ยล่ะ ที่ตัดทุกๆคนตัดครึ่งทุกๆคนที่เจออ๋อด้วยเคียวหรือ sickle นี่ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันอ่านไม่ออกแต่ว่ายังไงก็เถอะตำรวจนี้ยังไม่ confirm ถึงข่าวลือนี้นะครับแล้วกำลังตามหาความจริงอยู่เขากำลังบอกให้ คนประชาชนส่วนมากเนี่ยอยู่ในที่ที่ให้อยู่ใจเย็นเข้าไว้และระวังตัวนี่หว่า alert แล้วก็ให้เจอให้ report ทันทีถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แปลกประหลาด อะไรอะ relate article
อาซิเคิลก็แปลว่าเขียว
มันไม่เกี่ยวเหมือนกัน relate
อืม
ความจริงที่เชื่อถือได้ ตำนานเทเกเทเคเป็นข่าวจริงหรือเปล่าเรื่องจริงหรือเปล่านะหรือว่า Resident City มันน่ากลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย แล้ว เดี๋ยวนะ มังงะทางซ้ายนี่มันคุ้นๆหรือเปล่าวะ
ทำไมมัน
พี่คิดไปเอง
มันเหมือนผู้หญิงที่ผมเปียสองข้างแล้วก็ใส่แว่น
เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ <chuckles>
โอเคเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อะไรอะ reminder ไปซื้อกับข้าว อ๋อลืมจะไปซื้อกับข้าวเลย
โดนัท
เมาส์เร็วชิบหาย โอเค ได้อยู่ Open ครับ โอ้ นี่คือที่จะไปซื้อนม2น้ำมันมะกอก1ข้าวสวยราเมงป่ะวะราเมงเส้นแข็งซีเรียล
เข้าคาง
ชาแล้วก็ snack ขนมแล้วก็ น้ำยาล้างจาน ออกไป
ผมไม่ได้ กด spacebar หรือเปล่า
เอาหัวออกจริง
ออกเลย
นะครับ ไม่ต้องไปเก็บแล้วมั้ง ไม่รู้วิธีเอาออก โอ้เดี๋ยว
กด spacebar หรือเปล่า
ฉันต้องเอา shopping list ไปด้วยนี่อ้าว
บังคับ
กด Tab โอเค
กดแท็บ
ที่ไปกดอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อืมทางเดียวกับหน้าเมนูเลย
กูไม่อยากหันเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไม่อยากดูเลย
โอ้ย โอ้ย
มีหลอดวิ่งด้วย
เกมอย่างนี้ มีเพื่อนบ้านหรือเปล่า
เพื่อนบ้านน่าจะหลับหมดแล้ว
ไม่
แล้วหรือเปล่า
เปิดไฟอะไรกันเลยเหรอ
เขาหลับหมดแล้วไงพี่
เราแค่ไปซื้อของอย่าไปคิดมาก
แบบ ชุมชนผู้สูงอายุอะไรงี้
ไปซื้อของเฉยๆอย่าไปคิดมากเราแค่ซื้อของอย่างเดียวครับ
อืม มีรถด้วยน่ะ
เปิด24 ชั่วโมงนี่ บ้านใกล้เซเว่นดีจังเลย
แรงชิบหาย อืม
สวัสดีครับ
เสียง
รถไฟเลย
いらっしゃいませ。
อยากเด็ก
อย่าตกใจ
ไอติมไม่ใช่
ต้องซื้อนมด้วย
น้ำยาล้างจานอยู่ในตู้เย็นพี่
พ่อ
ใช่เหรอ
ห้องน้ำอย่างนั้นเลย
ฮะ อ๋อ
อ๋อยาย
อุ้ย ฮะ
จะเอาอะไร
ฮะ
อ้าว
ทำไมถึงตามฉัน คืนนี้ ความพูดของผู้หญิงเก่าแก่จะเป็นเรื่องจริงหนีซะพ่อหนุ่ม
ผมเชื่อ
ยายทำกับผมแบบนี้ยายผมยิ่งกลัวอยู่ยายเล่นกับผมเหรอ แล้วเกมผีญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่กูเพิ่งผ่านจากน้องนีน่ามาแล้วเนี่ย
<chuckles>
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วยัง ยายบอกให้หนียายไปกับผมด้วยไหมยายไปส่งผมที่บ้านไหม สวัสดีตอนเย็นค่ะสวัสดีตอนเย็นนั่นหนู ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเทเกะเตเกะหรือเปล่าลูก อ๋อ ไม่นะคะ เทเกะเทเกะหมายถึงตำนานนั่นเหรอ แอบฟังขี้เสือก ใช่แล้ว เธอยังเด็กอยู่เธอจะไม่ระวังตัว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตำนานน่ะกำลังจะเปลี่ยนเป็นความจริงแล้ว มันน่ากลัวมากๆเลยเดี๋ยวนะ
ยายอย่าพูดงี้ดิ
จริงเหรอ ได้ยังไงอ่ะ คืนนี้ที่นี่ในเมืองนี้ ถ้าเกิดเธอมากดปรากฏตัวแล้วก็เธอจะหนีเธอไม่ได้แน่ เธอจะหนีมันไม่ได้ระวังตัวด้วยนะเจ้าหนู
เธอรู้ได้อย่างไร
ระวังตัวด้วยอ๋อโอเคจะระวังค่ะ
ยายเป็นหรือเปล่า
ยายดีบัฟเหรอ
How did you know?
ยาย
หรือว่ายายเขาไปเห็นมาก่อนว่าที่แม่งกำลังวิ่งอยู่ตอนเนี้ย
เอาน้องแล้วกูจะซื้อของ
ยาย เอ้า
อ้าวกูอยู่คนเดียวเลยทีนี้
เอาเฮีย
เอา
เราต้องเดินออกหรือเปล่า
พี่ผมซื้อของก่อนผมอยากกินขนมอ่ะ
เอา ซื้อหมดยังอะ
เจอไหม
ไม่รู้ดูสงสัยให้เดินออกไปครับ
ให้เดินออกหรือเปล่า เอา
อ๋อลืมเก็บของก่อน
ครบยังพี่วิทย์
เหลือน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจาน น้ำยาละ อยู่ในตู้จริงเหรอ ไม่ใช่
ไม่หรอก
น้ำยาล้างจาน
อยู่ข้างนอก
เราเดินออกไปได้เลยไหมเฮ้ยทำไมไฟกระพริบอ่ะ
มันกระพริบอยู่แล้ว
อ๋อ
วัยรุ่นวัยรุ่นจะทำหล่อนดิ
ถ้าเรามองที่ถนนเราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างก็ได้นะ
มองที่ขนุนก็จะเจอเนื้อขนุน
ถนนถนนถนน
อร่อยมาก
นี่ครบแล้วครับนมสอง
นม
แล้วมิวอะ
นม
มิวอะ
ตู้เย็นดิ
มิวกี้มิวกี้
เออนี่ตู้เย็น
ไม่เจอเลยวะไหนนมวะ
ตู้เย็นพี่
อืม
แปลกๆอันเนี้ย
หาไม่เห็นเจอเลยไหนนมมันวะ
อยู่ตรงเคาน์เตอร์หรือเปล่า
พี่มีนมไหมหมายถึงแบบนมอะนมแบบดื่มอะ
กล่องสี่เหลี่ยมๆคุ้นเคย
เอาไปทำอะไรกันนะ อยากรู้จริงๆเลย
เฮ้ยน่าคิดมาก
ในตู้
ขายอะไรน้ำแข็งก้อนเหรอใหญ่มากเลยนะ
แล้วขอไอติมด้วยป่ะเดี๋ยวไอติมเดินตรงไปไหน
อยู่ตรงแถวนี้ป่ะเนี่ยล็อกเนี้ยพี่ล็อกเนี้ย เดี๋ยวเราไปลองดูดิ
มีแต่น้ำผลไม้เอ๊ะใช่ป่ะอ๋อ
นี่ไง
นี่
ใช่
น้องโอ้โหเจอสักที
เออ
ครบยังอ่ะ
ครบแล้ว
ไม่ต้องจ่ายออกเลย
พี่ครับ ผมมา ผมอยา
ไปแล้ว
ไป
กซื้อ
กูไป
แล้วอ่ะ
ของอ่ะ
นะ
เขาไปแล้วอ่ะ เราก็ควรจะไปได้แล้วนะ แต่ระหว่างทางกลับนี่แหละ
อยู่ที่นี่ยันเช้าไปได้ไหม
ทำไมหมอกมาวะ
ทำไมมี
ต้องตามหาแคชเชียร์
ทำไมหมอก
เพื่อจ่ายตังค์ก่อน อ๋อ
จะตามทำไม
ทำไมหมอกมา
ต้องตามหาพี่แคชเชียร์ก่อนเพื่อจ่ายตังค์
ไปเลย
พี่ครับอ้าว
เอา
เนี่ย
ออกเข้าทางด้านหลัง
คงต้องไปหาด้านหลังร้าน
พี่ต้องตามหา แคชเชียร์เพื่อจ่ายตังค์ นี่หรอ
ไม่มีหมอกอ่ะ ทำไมอ่ะ
พี่ก็ออกทางนี้หรือเปล่า
อุ้ย
พี่ผมอยากจ่าย
ครับ
อ๋ออยู่หลังร้าน
ตังค์อ่ะ พี่
あら、
อ๋อ
あなた、ここで何をしているの？
ทำอะไรคะ อ๋อขอโทษนะครับผมมาจ่ายตังค์อ่ะ
なるほど。
เข้าใจเอ๊ะ
ちょっと待っていて、すぐに戻りますから、
งั้นรอนึงนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
戻ってお店でお待ちください。
ได้โปรดไปรอที่ร้านด้วยนะคะโอเคครับผมจะไปรอ
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
ขากลับ
ชิบหาย
รถชน
คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่านะ
น่าจะเป็นนะพี่
ทำไมมีเลือดวะพี่ มันชนอะไรวะ
โห บี้ขนาดนี้คุณครับ
คนไง
คุณครับช่างแม่งเฮียไปรอเดี๋ยว
เราต้องเข้าไปรอข้างในหรือเปล่า
อีกฝั่งปะ
ไม่รู้
เขาขับซ้ายไม่ใช่เหรอ
เหมือนเหยียบอะไรมา
เดี๋ยวพี่พนักงานพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือ
พี่มันดังขนาดนั้นอะ สวัสดีตัวเช้าครับผมอยากจะจ่ายพวกนี้หน่อย
こんばんは。
อืมเอาตกใจ
ผมบังวะวะ thank you
合計金額は2750 円になります。
ทั้งหมด 2,750 เยนค่ะ ขอโทษนะครับผมผู้หญิงคนนั้นพูดอะไรเหรอ
あ、あのおばあさんはちょっと変わった人だと思います。
อ๋อหมายถึงผู้หญิงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็
夜になると、
ไม่ปกติมั้งคืนนี้หลายคน
不思議な話をよくされるんですよ。
ก็มาพูดเรื่องอะไรแปลกๆที่ร้านเหมือนกันค่ะ ร้านแปลกๆกลางคืนเนาะ
では、お釣りお返しします。
อันนี้เงินทอนค่ะ ขอบคุณครับ ว่าจะแปลผิดนะเมื่อกี้ผมมันเร็วเกินผมแปลไม่ทันว่ะ
ผู้หญิงคนนี้อาจจะเพิ่งมาอยู่หรือเปล่าแต่คนที่มาเตือนอาจจะอยู่นานแล้ว อะ ฮะ เอาเสียงรถไฟ
กูออกมาได้ ฮะ
หมอกเริ่มมาด้วย
เดี๋ยวนะ
อุ๊ย
พี่ผมเสียงแบบนี้
พี่ พี่
พี่เลี้ยงหมาในห้องน้ำใช่ไหม
อ๋อ
พี่มันมีหนูตัวใหญ่มาก
ชิบหาย
และผมไปที่อื่นไม่ได้อะใครล็อกประตูกูวะ ฮะมึงใช่ไหมโอ้
โอ้ย
แย่นะ
เฮ้ย อ้าว
อะไรอะ
ตั๋วรถไฟ
แล้วทำไมมาอยู่นี่อะ เงยหน้ามีอะไรไหม
โอ้
ไอ้เหี้ย
มีเสียงแบบ
เอากูออกไป
พี่ผม
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย
ชิบหาย
ตามสเต็ปเลย
มันลงไปทางห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้ยขี้แตกด้วยเหี้ย
เหี้ย
ไม่ใช่เสียงตะเคียไงแป๊ะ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 
แต่ตัวเสียงมันน่ากลัวมากเลย
พี่มันเสียงมันเหมือนมันตดเลยอะ
ไอีสัตว์
ใครปิดประตูไอ้เหี้ย
อุ๊ย
เหี้ยเหี้ย
อย่านะอย่าเข้ามา
ขอร้อง อย่าแจมอย่า พี่ผู้หญิงเฮ้ยพี่เรา
เตะเลย เออ
โอ้
ไอ้เหี้ยพลัง
ไอ้เหี้ยตัวขาด
โอ
วิเศษ
้
วิ่ง
ไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ย
ไทยใจสปีดขนาดนี้
คนลุก
อย่าสปีด
เก็บ stamina ไว้นิดนึงดิ
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
แย่
เฮ้ย
เหี้ย
เข้าบ้าน ไอ้ตัด
ไอ้เหี้ย <chuckles> ดูกันหมดเลย <chuckles>
มันต้องมีวิธีกลับเข้าบ้านทันด้วยอะ อ๋อเมื่อกี้ได้ end
มันบอกว่ามีสองฉาก
สอง ending คือน่าจะเป็น ending ที่เข้าบ้านทันกับ
ครับ 2
ending ที่แบบ นี่แน่เลยว่ะ
เข้าไม่ทัน
อืม ไม่ทัน
continue ครับ ก็คือต่อจากเดิม ยังไม่หาย <laughs> ตกใจเลย
ไปจากไหนเนี่ย
เนี่ย สะดุ้งเฮือกเลย
ตรงนี้ถึงไหนเนี่ยอย่าบอกนะ
โอ้
ต้องไปเปิดประตูห้องน้ำ
แล้วไงต่อ
ใช่เอ๋ ตั๋วรถไฟ
ถ้าเราหนีเลย
อย่าบอกต้องวิ่งไปเลยอ่ะเฮ้อ
อุ
นี่ไงมันมี
อื
อืม
เคียวมาตรงนี้
มดักรอเหรอวะ
เรื่องจริงมันมีทางอื่นดิไม่ต้องกลับบ้านหรอ
ไปไง
เออ
ถ้าไม่กลับบ้านแล้วจะไปยังไงอะ
นั่นดิ
หรือว่าอยู่ในร้านเหมือนเดิมเหรอพี่
ไปไหนอะ
แล้วคนที่รถชนเนี่ย
โคตรซิ่งเลย
พี่ลองไปทางอื่นดูดิ
ว้าวยัง
เข้าหลังร้านเหรอพี่
มันวิ่งไปทางนั้นแล้วเนี่ยกูลองอ้อมดิ ฆาตกรน่าจะ อยู่ไกลแล้วครับตอนนี้
อย่าไว้ใจ
อีกาไม่ขึ้นหัวนะครับอีกาไม่ขึ้นหัว
ไม่มีเสียงหัวใจไม่มีเสียงหัวใจ
ครับผมติดขอบแมปครับ
มันบังคับเดินอะสิงั้นน่ะ
บังคับ
นี่ตรงเนี้ยเนี่ยแล้วเราก็ เดินเรารอมันมาดีกว่าเพื่อแบบว่าจังหวะมันพอดีกันพอดี ฮัลโหล
อีดอก
ทำไงวะ แป๊บหนึ่งผมขอดูก่อน TEKE TEKE อีกหนึ่งฉากจบ
มันไวมาก
เลือดอาบ เลือดอาบเต็มล้อเลยอะน่าจะโดนเหยียบ
อ๋อ นี่คือวิธีจบโอเค
ไอท็อปเน็ตแดง
เจริญ
อ้าว เรียบร้อย
อดดูไปนะ
บูชา TKTK ไปแล้ว
นี่ครับ แกะ ข้อเคียวมาจากไหนวะ
มันต้องวิ่งยังไงอะ ไม่รู้ ไปขโมยใครมาเปล่า
บึบ อ่ะ เยลลี่แตก เราต้องไม่วิ่งกลับบ้านด้วยนี่ครับผมไปดูมาเมื่อกี้นี้
ต้องวิ่งไปที่อื่นใช่ปะ เฮ้ย อ๋อ
คืออะไร
กุญแจรถ จะไม่รู้ไอ้รถอันนั้นปะที่อยู่หน้าร้านอะ
โอ้ ร้าน เฮ้ย
บึบเรียบร้อย
โอ้
เมื่อกี้คือตึงมากเขากลัวมันวิ่งมา
โอ้ จริง
ตัดหน้ารถ
อุ๊ย มีต่อ
โอ้โหไม่ชนเลย
เต็ม เรียบร้อยครับรอด เรียบร้อยครับผมขอดูฉากจบหน่อยสิเรียบร้อยเหมือนเดิมแต่เป็นภาพแบบที่น่าจะ TEKE TEKE นอนเรียบร้อยครับจบแล้วเย้
เอ
end เทปวัตถุ end เทปจบเทปจบเทป ยิ